ลมหนาวยามค่ำคืน พัดเข้ามาแทรกผ่านหน้าต่างศาลาวัด สายลมพัดเอากลิ่นธูปจางๆ ผสมกับกลิ่นดอกไม้จันทน์ ที่วางประดับอยู่รอบโลงศพของลุงดำ ชายวัย60เศษที่จากไปด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ ที่ยังไม่มีใครเข้าใจได้ ภายในศาลาญาติสนิทมิตรสหายต่างนั่งพูดคุยด้วยเสียงแผ่วเบา แต่ละคนยังคงเต็มไปด้วยความสงสัยในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ลุงดำเป็นคนที่แข็งแรงและดูไม่มีวันจะเกิดเหตุร้ายใดๆได้ง่ายๆ แต่ค่ำคืนก่อนหน้า เขาถูกพบว่าเสียชีวิตอยู่ในรถที่พลิกคว่ำกลางถนนเปลี่ยว รูปถ่ายหน้าศพของลุงดำวางอยู่บนพานทอง ใบหน้าที่เคยเปี่ยมด้วยรอยยิ้ม กลับดูแปลกตาไปในสายตาของป้าศรี ผู้เป็นแม่ครัวประจำวัด เธอจ้องรูปถ่ายอยู่นานอย่างไม่ตั้งใจ จนสะดุ้งเมื่อรู้สึกว่ารอยยิ้มในรูปเปลี่ยนไป เหมือนมุมปากของลุงดำยกขึ้นสูงเกินกว่าปกติ แปลกจริงๆ ป้าศรีพึมพำ แต่ไม่กล้าบอกใคร ในขณะที่พิธีสวดดำเนินไป เสียงลมจากนอกศาลาเริ่มดังแปลกประหลาด เหมือนคนกระซิบกระซาบ แต่เมื่อเงี่ยหูฟังดีๆ มันเป็นเพียงเสียงของกิ่งไม้เสียดสีกัน ทุกคนในศาลานั่งฟังพระสวดมนต์ แต่บรรยากาศกลับดูหนักอึ้งกว่าปกติ เมื่อพิธีจบลง หลายคนเริ่มทยอยกลับ ทิ้งให้เพียงญาติใกล้ชิด กับกลุ่มชาวบ้านที่มักอาสาเฝ้าศพอยู่ต่อ บางคนกระซิบกัน เรื่องคำเล่าลือเกี่ยวกับห้องเก็บศพเก่าของวัดที่อยู่ไม่ไกลจากศาลา ซึ่งเคยมีเรื่องราวประหลาดเกิดขึ้น พวกเจ้าอย่าลืมนะ ห้ามใครอยู่คนเดียวตอนดึก เสียงของยายหมอน หญิงชราผู้เคยเฝ้าศพนับครั้งไม่ถ้วนเอ่ยเตือน ท่ามกลางความเงียบ แต่คำพูดนั้นไม่ได้รับความสนใจมากนัก ทุกคนคิดว่ายายหมอนเพียงพูดตามความเชื่อโบราณ แต่เมื่อคืนดำเนินต่อไป ความรู้สึกบางอย่างในอากาศกลับทำให้หลายคนเริ่มไม่สบายใจ หลังจากพิธีสวดสิ้นสุดลง แขกเหรื่อส่วนใหญ่ทยอยกลับบ้าน ทิ้งไว้เพียงญาติสนิทและอาสาสมัครเฝ้าศพไม่กี่คน ศาลาวัดดูเงียบสงัด มีเพียงเสียงจิ้งหรีดและลมพัดลอดช่องหน้าต่าง เสียงที่เคยดูเหมือนธรรมชาติ กลับทำให้ทุกคนรู้สึกอึดอัดอย่างประหลาด ร่างของลุงดำ นอนสงบนิ่งอยู่ในโลงไม้ ที่ประดับด้วยผ้าสีขาวและดอกไม้จันทน์ คนที่นั่งเฝ้าศพเริ่มพูดคุยกันเสียงเบา แต่แล้วจู่ๆเสียงประหลาดคล้ายเล็บขูดไปกับพื้นกระเบื้อง ก็ดังขึ้นมาจากมุมหนึ่งของศาลา ทุกคนหยุดนิ่ง หันมองหน้ากันด้วยสายตาสงสัย เสียงอะไรนะ ลุงเชิดคนงานวัด ถามขึ้นอย่างระแวง ก่อนจะลุกขึ้นเดินไปดูรอบๆศาลา แต่กลับไม่พบอะไรผิดปกติ เสียงนั้นเงียบลง แต่ความรู้สึกอึดอัดกลับเพิ่มขึ้น ไม่นาน เสียงกุกกักดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันชัดเจนกว่าเดิม เหมือนมาจากด้านล่างโลงศพ ทุกคนในศาลาเริ่มขยับตัวอย่างกระสับกระส่าย ป้าศรีเอามือแตะที่อกแล้วพึมพำบทสวดมนต์เสียงเบาๆ อย่ากังวลไป อาจเป็นหนูหรืออะไรสักอย่าง ลุงเชิดพยายามปลอบใจ แต่สายตาของเขาเองก็เต็มไปด้วยความระแวง ทันใดนั้น ไฟในศาลาที่เคยสว่างวูบวาบเล็กน้อยก็ดับลงอย่างกระทันหัน เสียงหายใจของคนในศาลาดังชัดเจนในความเงียบ ก่อนที่ไฟจะติดขึ้นใหม่ ทุกคนพบว่าโลงศพของลุงดำไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเดิมแล้ว โลงศพเลื่อนเองเหรอ เสียงของป้าศรีตะโกนขึ้น พร้อมชี้ไปที่พื้นตำแหน่งที่เดิมของโลงศพ ถูกทิ้งไว้ด้วยรอยลากเป็นเส้นยาว พื้นที่เคยวางโลงชัดเจนว่ามันว่างเปล่า ขณะที่โลงศพถูกเลื่อนออกไปจากตำแหน่งเดิมถึง3 เมตร ใครแกล้งเล่นอะไรหรือเปล่า ลุงเชิดพูดเสียงสั่น พยายามมองไปรอบศาลา แต่ไม่มีใครตอบ ทุกคนยืนอึ้งกับสิ่งที่เกิดขึ้น ในความเงียบงันมีเสียงเหมือนหัวเราะเบาๆ ลอยแว่วมาในอากาศ ป้าศรีที่พยายามกลั้นความกลัว จนถึงจุดนี้เริ่มร้องไห้ออกมา เธอมั่นใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องธรรมดา ฉันว่า ฉันเห็นเหมือนเงาคนเดินผ่านใต้โลงก่อนหน้านี้ แต่คิดว่าแสงมันหลอกตา เธอพูดเสียงสั่น ทุกคนเริ่มมองหน้ากันด้วยความหวาดกลัว เสียงกระซิบแผ่วเบา ดังมาจากมุมหนึ่งของศาลา เหมือนมีใครบางคนพยายามพูด แต่ฟังไม่ชัดเจนพอ นี่มันอะไรกันแน่ เสียงของลุงเชิดแตกพร่า พร้อมกับคำถามที่ไม่มีใครในศาลาอยากหาคำตอบในค่ำคืนนั้น ความหวาดกลัวจากเหตุการณ์โลงศพเลื่อน ยังคงค้างคาอยู่ในใจของทุกคน เสียงกระซิบประหลาดที่แว่วมา เหมือนคนพูดเบาๆใกล้ๆหู ยิ่งทำให้บรรยากาศในศาลาวัดยิ่งหนักอึ้ง ทุกสายตาต่างจับจ้องไปที่โลงศพของลุงดำ เหมือนกลัวว่ามันจะขยับอีกครั้ง หลวงตาอิน เดินเข้ามาในศาลา พร้อมกับถือไม้เทียนเล่มใหญ่ไว้ในมือ ท่านเพิ่งเสร็จจากการนั่งสมาธิในกุฏิ เมื่อได้ยินเสียงโกลาหล หลวงตาไม่พูดอะไร เพียงแต่เดินมานั่งนิ่งๆใกล้โลงศพ ดวงตาคมของท่านจับจ้องไปยังบางอย่าง ที่ดูเหมือนลอยวนอยู่ในอากาศ ทุกคนใจเย็น อย่ากลัวจนเสียสติ หลวงตาเอ่ยด้วยน้ำเสียงราบเรียบ บางครั้ง คนที่จากไปผิดธรรมชาติ ยังมีบางสิ่งค้างคาอยู่ เขาอาจต้องการบอกอะไรเรา ทุกคนในศาลายืนนิ่ง แม้ไม่อยากเชื่อในสิ่งลี้ลับ แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้าทำให้ไม่มีใครกล้าหลบสายตาจากโลงศพ สายลมเย็นวูบหนึ่งพัดเข้ามา ยังไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย จนไฟเทียนในศาลาดับวูบไปชั่วครู่ เมื่อไฟกลับมาติดอีกครั้ง ทุกคนได้เห็นบางสิ่งที่ทำให้ขนลุกวาบ ภายในกระจกเงาบานใหญ่ ที่ติดอยู่ด้านข้างศาลา มีเงาของบางสิ่งปรากฏอยู่ มันคล้ายร่างของชายคนหนึ่งที่กำลังยืนหันหลัง แต่ที่น่าขนลุกที่สุดคือ ใบหน้าของเขาดูเหมือนลุงดำ ใคร ใครเปิดไฟเงานั้นไว้ เสียงของป้าสีตะโกนขึ้นเบาๆด้วยความกลัว แต่ไม่มีใครตอบ ทุกสายตาจับจ้องไปยังเงาในกระจก ซึ่งค่อยๆเคลื่อนไหวเล็กน้อยเหมือนกำลังหันมา แล้วมันก็หันหน้ามาจริงๆ ใบหน้าของเงาดูคล้ายกับลุงดำไม่มีผิด แต่รอยยิ้มของเขาดูแปลกประหลาดและน่ากลัว มันกว้างเกินกว่ามนุษย์จะยิ้มได้ ดวงตาของเงานั้นไม่ได้มองตรง แต่กลับจ้องออกมาเหมือนกำลังสบตากับทุกคนในศาลา เสียงหายใจดังชัดในความเงียบ ทุกคนยืนนิ่งไม่กล้าขยับตัว เขากำลังพยายามพูดอะไรบางอย่าง หลวงตาอินพูดขึ้นเบาๆ แต่ก่อนที่ท่านจะได้เอ่ยต่อ เงาในกระจกก็จางหายไปในพริบตา ทิ้งไว้เพียงกระจกว่างเปล่า ที่สะท้อนใบหน้าหวาดกลัวของผู้คน ทำไมเงานั่นถึงได้เหมือนลุงดำ ลุงเชิดเอ่ยขึ้นพร้อมขยับตัวถอยห่างจากกระจก ร่างกายของเขาสั่นเทิ้มด้วยความหวาดกลัว หรือว่า เขายังไม่ไปไหน หลวงตาไม่ตอบ แต่เดินเข้าไปใกล้กระจกบานนั้น ก่อนจะใช้มือแตะเบาๆ เขายังอยู่ที่นี่ ท่านพูดเบาๆ สายตามองลึกเข้าไปในกระจก แต่ไม่ใช่เพียงเพื่อหลอกหลอน เขาต้องการอะไรบางอย่างจากเรา ในขณะที่หลวงตาพูดจบ เสียงเล็บขูดกระเบื้องดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันดังมาจากด้านบนศาลา ทุกคนเงยหน้าขึ้นมอง แต่กลับไม่พบอะไร เสียงนั้นค่อยๆเคลื่อนลงมาตามเสาไม้ คล้ายบางสิ่งกำลังคลืบคลานอยู่ในเงามืด เช้าวันรุ่งขึ้น หลังคืนอันน่าสะพรึง ทุกคนในวัดแทบไม่ได้นอน ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น หลวงตาอินเรียกญาติสนิทของลุงดำมารวมตัวกันในศาลา ก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงสงบนิ่ง โยมดำ เขาอาจยังมีบางสิ่งติดค้างในใจ ก่อนที่เขาจะจากไป หลวงตาพูดขณะมองไปที่โลงศพ การจากไปกระทันหันแบบนี้ ไม่ใช่แค่โชคชะตา แต่เขาอาจต้องการบอกอะไรกับครอบครัว หรือมีบางสิ่งที่เขายังไม่ได้พูด คำพูดของหลวงตาทำให้ทุกคนเริ่มมีสีหน้าลำบากใจ บรรยากาศในศาลายิ่งหนักอึ้งเมื่อเงียบกันไปครู่ใหญ่ สุดท้าย ภรรยาของลุงดำ หรือป้าสมพร ก็เริ่มร้องไห้ออกมา ท่ามกลางสายตาสงสัยของคนในครอบครัว มันเป็นเพราะฉันเอง เสียงของป้าสมพรสั่นเครือ ก่อนเขาจะไป เราทะเลาะกันหนักมาก ป้าสมพรเล่าทั้งน้ำตาว่า คืนก่อนที่ลุงดำจะประสบอุบัติเหตุ ทั้งคู่มีปากเสียงกันเรื่องเงินที่หายไปจากบ้าน ลุงดำกล่าวหาว่าป้าสมพรแอบเอาเงินไปให้ญาติทางฝั่งเธอ ซึ่งทำให้เธอโมโหอย่างรุนแรงและเผลอหลุดปากพูดคำสาปแช่ง ฉันพูดว่า ถ้าฉันผิด ขอให้ฉันตาย แต่ถ้าเขาใส่ร้ายฉัน ขอให้เขาไปเสียเอง ป้าสมพรปาดน้ำตา สีหน้าเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด ทันทีที่ป้าสมพรเล่าจบ ทุกคนในศาลาถึงกับอึ้ง หลวงตาอินหลับตาลงและพนมมือสวดมนต์เบาๆ เหมือนกำลังฟังสิ่งที่มองไม่เห็นอยู่สักครู่ ก่อนจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่น โยมสมพร สิ่งที่โยมพูด อาจเป็นเหตุให้ดวงวิญญาณเขายังไม่ไป เขาต้องการให้โยมรับผิดชอบต่อคำพูดนั้น ทุกคนในศาลามองหน้ากันอย่างไม่แน่ใจ ว่าจะทำอย่างไรดี หลวงตาเสนอให้ทำพิธีขอขมาโดยทันที ป้าสมพรสั่นเทา แต่ก็ยินยอมที่จะทำพิธีต่อหน้ารูปของลุงดำ พิธีขอขมาเริ่มต้นขึ้น หลวงตาอินนำทุกคนสวดมนต์และให้ป้าสมพรจุดธูปกล่าวคำขอโทษ น้ำเสียงของป้าสมพรเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด และความเสียใจ ลุง ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันพูดด้วยอารมณ์ หากคำพูดนั้นทำให้ลุงไปแบบไม่สงบ ฉันขอให้ลุงอภัย และไปสู่ที่สงบเถิด เมื่อพิธีจบลง ทุกคนถอนหายใจด้วยความโล่งอก แต่เพียงไม่กี่วินาทีหลังจากนั้น เสียงประหลาดดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันเป็นเสียงเหมือนหัวเราะในลำคอ ทว่าแฝงไปด้วยความเย็นเยือก สายลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านศาลา ไฟเทียนที่ตั้งอยู่รอบโลงศพสั่นไหวอย่างผิดปกติ ก่อนจะมีเสียงเหมือนบางสิ่งกระทบพื้นเบาๆ ทุกคนหันขวับไปที่โลงศพพร้อมกัน แต่ไม่มีอะไรขยับ เขายอมรับแล้ว หลวงตาพูดขึ้น พร้อมกับหลับตาลงอีกครั้ง แต่ยังมีบางสิ่งที่เรายังไม่รู้ ในขณะนั้นเอง เสียงประหลาดคล้ายเสียงคนเดินลากเท้าก็ดังขึ้น มันดังมาจากมุมมืดของศาลา และทุกคนมองเห็นเงาร่างของลุงดำ ปรากฏขึ้นอีกครั้งในกระจก เขากำลังจะบอกอะไรบางอย่าง หลวงตากล่าวเสียงแผ่ว ทุกคนในศาลานั่งนิ่งไม่กล้าขยับ จ้องมองเงานั้นด้วยหัวใจที่เต้นระรัว เงาของลุงดำค่อยๆยกมือขึ้น ชี้ไปยังบางสิ่งใต้โลงศพ ทุกคนมองตามมือของเงาไป พบว่ามีถุงผ้าสีดำขนาดเล็กวางอยู่ใต้โลง ซึ่งถูกคลุมไว้ด้วยฝุ่นหนา ลุงเชิดรวบรวมความกล้า ค่อยๆหยิบมันขึ้นมาและเปิดดู ข้างในคือมัดธนบัตรจำนวนมากที่หายไปจากบ้านของลุงดำ เสียงหัวเราะเย้ยหยันแว่วมาอีกครั้ง ก่อนเงาในกระจกจะค่อยๆจางหายไป ทิ้งให้ทุกคนในศาลามองหน้ากันด้วยความสับสนและตกใจ บรรยากาศในวันสุดท้ายของพิธีเผาศพเงียบสงัด ท้องฟ้าสีเทาทึบ คล้ายบ่งบอกถึงสิ่งลึกลับที่กำลังจะเกิดขึ้น แม้พิธีขอขมาเมื่อคืน จะช่วยให้เหตุการณ์บางอย่างคลี่คลาย แต่หลายคนในครอบครัวยังคงรู้สึกอึดอัด เหมือนยังมีบางสิ่งติดค้างอยู่ณลานเผาศพ หลวงตาอินนั่งนิ่งอยู่ใกล้เตาเผา ท่านจุดเทียนและสวดมนต์เพื่อส่งวิญญาณของลุงดำให้ไปสู่สุคติ แต่ไฟจากเทียนเล่มใหญ่ ที่วางไว้ข้างโลงศพ กลับริบหรี่ผิดปกติ แม้ไม่มีลมพัด เมื่อถึงเวลาพิธีเผา ทุกคนมารวมตัวกันที่ลาน ดอกไม้จันทน์ถูกส่งต่อจากมือสู่มือ เพื่อใครที่อยากแสดงความอาลัยครั้งสุดท้าย ทุกอย่างดำเนินไปตามปกติ จนกระทั่งเมื่อเปลวไฟจากเตาเผาเริ่มลุกไหม้ ทันทีที่ไฟเริ่มเผาโลง กลิ่นเหม็นไหม้ที่รุนแรงผิดปกติ พุ่งกระจายไปทั่วลาน เงาดำขนาดใหญ่เหมือนควันหนาทึบ พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า มันไม่ได้เคลื่อนตัวเหมือนควันธรรมดา แต่กลับดูเหมือนมีรูปร่างคล้ายร่างมนุษย์ ที่ดิ้นรนเพื่อหลุดพ้น เสียงหวีดแหลมต่ำดังแว่วขึ้นจากเตาเผา เสียงนั้นเหมือนใครบางคนกำลังร้องไห้ และหัวเราะสลับกัน คนที่ยืนอยู่ใกล้เตาต่างถอยหลังไปด้วยความตกใจ หลวงตาอินยกมือขึ้นสวดมนต์เสียงดัง ราวกับพยายามยับยั้งสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น เขากำลังจะไป แต่เขายังไม่สงบ หลวงตากล่าว ขณะที่เปลวไฟในเตาเผายิ่งพุ่งสูงขึ้น ทันใดนั้นเอง เงาร่างสีดำที่ลอยขึ้นไป กลับพุ่งลงมาที่พื้นบริเวณลานเผาทำให้เกิดเสียงดังคล้ายการกระแทก ทุกคนกรีดร้องด้วยความตกใจ แต่เมื่อมองไปที่พื้น กลับพบเพียงเถ้าถ่านกระจัดกระจาย แต่สิ่งที่ทำให้ขนลุกยิ่งกว่า คือเงาของลุงดำปรากฏขึ้นอีกครั้งในเปลวไฟ ใบหน้าของเขาไม่ได้แสดงความโกรธ หรือความทุกข์อีกต่อไป แต่กลับยิ้มอย่างแปลกประหลาด เงานั้นค่อยๆยื่นมือออกมา เหมือนจะสัมผัสอะไรบางอย่าง ขอบคุณ เสียงหนึ่งดังขึ้นแผ่วเบา ทุกคนหันมองรอบตัว แต่ไม่มีใครพูดอะไร เปลวไฟในเตาเผาค่อยๆมอดลง จนเหลือเพียงเถ้าถ่าน เมื่อทุกอย่างสงบ หลวงตาก็กล่าวด้วยน้ำเสียงมั่นคง ตอนนี้เขาไปแล้วจริงๆ สิ่งที่โยมเห็น เป็นเพียงเงาสุดท้ายของความค้างคา แต่เขาได้รับการปลดปล่อยแล้ว หลังจากงานศพเสร็จสิ้น หลายคนเล่ากันว่าในคืนวันนั้น ไม่มีใครในวัดได้ยินเสียงประหลาด หรือพบเงาแปลกๆอีกต่อไป แต่ทุกครั้งที่มีการจัดงานศพใหม่ในวัด เงาร่างหนึ่งที่คล้ายลุงดำมักปรากฏอยู่ในมุมศาลาเสมอ เขายืนมองเงียบๆ เหมือนเฝ้าดูผู้คน ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยปริศนา